แต่เราจะปราบปรามยาเสพติดได้เอาเจ้าหน้าที่เข้มแข็งแล้วแต่เทคโนโลยีของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดที่เอามาใช้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็พัฒนาไปเยอะ อันนี้คุณผู้ชมฮะห้ามกระพริบตาดูเทคโนโลยีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนของขบวนการค้ายาเสพติดครับ นี่ฮะ
อืม มันหมุนแล้วเปลี่ยนอย่างงี้ได้เลยเหรอ?
มันหมุนแล้วเปลี่ยนเลยแค่เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมฮะ
เห็นไหม
แค่ปลายนิ้วสัมผัสกดปุ๊บทะเบียนเปลี่ยนเลยฮะ
มันพลิกปั๊บ อย่างงี้เลยเลย
อ้าวตอนแรกถ้าเราถ่ายภาพบันทึกภาพได้ทะเบียนเป็นแบบนี้เราก็แจ้งตำรวจเป็นแบบนี้
เออ
แล้วเขาก็ขนยาไปผลปรากฏว่ามันกดเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวไม่ใช่แค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะคุณผู้ชมด้านหลังก็เปลี่ยน
อ๋อท้ายก็ได้ อุ๊ย น่ากลัวนะ
นี่ไง
น่ากลัวมาก
อย่างนี้แหละมันอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้จับไม่ได้แล้วการจับครั้งนี้คุณผู้ชมฮะได้ยาเยอะมากนะฮะนี่ฮะดูวิธีสุดไฮเทคของเขาเนี่ยแค่ปลายนิ้วสัมผัสทุกอย่างก็เปลี่ยน
อืม
เป็นวิธีการ ที่ตำรวจไปเจอได้ หลังจากไปจับกลุ่มฮะเป็นพ่อค้ายาเสพติดอยู่ในบ้านหรูที่จังหวัดนนทบุรีฮะแล้วของกลางที่ไปเจอถ้าล็อตนี้หลุดไปได้คุณผู้ชมนะโอ้โหเป็นล็อตใหญ่ฮะไอซ์หนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลกรัม
โอ้โฮ
เฮโรอีนหนึ่งร้อยยี่สิบแท่งยาเคเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมและปืนสามกระบอก ผู้ต้องหาทั้งสามรับสารภาพว่าเช่าบ้านหรูๆแบบนี้ล่ะเอาไว้ซ่อนยาแล้วเอายาเนี้ยมาซุกไว้อีกทีหนึ่งจากนั้นทยอยส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลตำรวจเนี่ยจับกุมแล้วก็ยึดยาเสพติดของกลางส่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อนะครับ นักข่าวคุณผู้ชมฮะลงพื้นที่ไปบ้านหลังนี้ไปคุยกับหลายภาคส่วนไปเจอรปภฮะรปภบอกว่านี่เขาเช่าบ้านหลังนี้อยู่
เวลาเข้าออก
เช่าไว้กลางวันไม่ทำอะไรเลยนะเท่าที่สังเกตเนี่ยกลางวันไม่ทำอะไรเลยไม่มีใครออกไปไหนด้วยแต่ช่วงกลางคืนฮะตาสว่างครับคนในบ้านจะขับรถออกไปข้างนอกคืนละหลายรอบจนเป็นที่สงสัยและตำรวจก็ตามไปจับกุมได้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ แต่ทะเบียนก็เหมือนเดิม แต่เราไม่รู้ว่าถ้าไปข้างนอกก็จะเปลี่ยนอีกทะเบียนหนึ่ง
อื้อฮือแสบจริง
นี่แหละคุณผู้ชมฮะเทคโนโลยีมัน
ๆอะ
คือเรากลัวเหมือนกันว่าถ้าเราพูดแบบนี้เดี๋ยวต่อไปขบวนการอื่นเขาก็จะแบบใช้
เออ
ช่องโหว่เนี้ย
โอ้โฮ ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตามให้ทันเลยนะคะ
ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตามไม่ทันว่าเอ๊ะถ้าเขาเปลี่ยนทะเบียนแบบนี้มันแค่ปลายนิ้วสัมผัสด้วยเทคโนโลยีเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ
มันจะทำยังไงฮะ
เพราะฉะนั้น ต้องตรวจให้เข้มเลยนะคะ
ต้องตรวจให้เข้มอ่ะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้